แม่ค้า ป๊าด
พอดีละมามาซอยข่อย
ฮะ ป๊าดแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวปุ้ย
เร็วเร็ว
ป๊าดแม่นหยังเนี่ยงุ้มถ้วยตุ๊บบุบตุ๊บไว้เนี่ย
ออเดอร์ตัว
ป๊าดออเดอร์ติ
เออ
ป๊าดแม่ค้าขายดีเนาะ
ขายดี
โอ้หอมหอมก๋วยเตี๋ยวหอมหอมแม่เนาะแม่ค้าเนาะว่าบ่ ป๊าดสูตรหยังก่อนี่แม่ค้า
สูตรยัง สูตรก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอิหยัง ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกติ
อืม
ป๊าดแม่ค้า ป๊าดงุ้มไว้นี่เขาโทรมาสั่งติแม่ค้า
ว่าละออเดอร์
โอ้ มื้อนี้ข้อยมาโอนอัวเจ้าเด้มื้อนี้
คนอวย
<laughs> ข้อยมาโอนอัวเจ้าป๊าดใส่เบิ่งดู
ไปให้มาซอยให้มาซอย
ป๊าดเอามาได้ใส่เครื่องติเนี่ย
เราจะใส่เดี๋ยว
ใส่ครบใส่ครบแล้วไปมีหยังแหน่มันมีหลายอย่างบ่แม่ค้าป๊าด
เออ
ฮะ
หลายอย่างหลายแนว
ติ ป๊าด
ไปให้มาซอยแล้วบ่ได้มาอุ่น
<laughs> ขายดีเนาะแม่ค้าเนาะ เอาโอนอัวถามสลอแสแหล่ไปซั้นแหล้ว <laughs> ให้ข้อยสลอแสแหล่แหน่เด้อ ได้บ่
ถือศอกข่อยเด้
ปะติโถ่ป๊าดคือสิมาโหดแท้
ข่อยลวกเรียกประมาณก็อุ่น
เอา ไหนลองโชว์มันก่อนน่ะเป็นจั่งใด
ข่อยลวก
เบิ่นเบิ่นน่ะมีบาทด้วยสองเบิ่นแหละปะติโถ่
เออเอาละโอ้
<laughs> นักเลงแท้ว่าแม่ค้าแหม อันลูกชิ้น อันหมูแม่นบ่เนี่ยในในหม้อเนี่ย
เบิดแล้วเบิดแล้วเดี๋ยวไม่อยากซีมสิเบิดแล้วเนี่ยนะ
ฮะ <laughs> เอ้า เจ้าคือว่าจั่งซั้น
อ๋อเขาก็นับหน่วยลูกค้าสั่งนี่คือเบิดแล้วเนี่ยใส่พอดีไปแล้ว
ติบ่เศษบ่เหลือจักหน่วยแหน่บ่แม่ค้า
บ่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 สิ
โอ้ หอมดีไหม
โอ้ นายหลาย
โอ้ เอาเลือดเจ้าสิหมดแล้วตั่วเนี่ยแม่ค้า
อืมเลือดข่อยสิเบิดคอเลย <laughs>
<laughs> ว่าตั่วเลือดข้อยแฮ่งเข้มข้นอยู่
ก็เว้าไปเนาะโอ้ย
<laughs>